สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะทำการ เข้าสู่ระบบแบบ 2 ชั้นการตั้งค่า เพื่อให้ Facebook ของเราปลอดภัย สูงสุดครับ คลิก drop down ครับ คลิกการตั้งค่า คลิกความปลอดภัยครับ ตรงนี้ก็เป็น two factor authentication two factor authentication เป็นการเข้าสู่ระบบแบบ 2 ชั้น ยกระดับความปลอดภัยของคุณด้วยการขอรหัสเข้าสู่ระบบหรือคีย์ การรักษาความปลอดภัยนอกเหนือจากรหัสผ่านของคุณ คลิกแก้ไขครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นปิดอยู่ เพื่อการรักษาความปลอดภัยอีกชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นเข้าสู่ระบบ บัญชีผู้ใช้ของคุณ เรียนรู้เพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปอ่านครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นคืออะไรและใช้งานอย่างไร หากคุณมีปัญหาในการเข้าสู่ระบบบัญชีผู้ใช้ Facebook ของคุณลองดูเคล็ดลับเหล่านี้ก่อน ก็คลิกเข้าไปอ่านตรงนี้ได้ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นเป็นคุณสมบัติการรักษาความปลอดภัยที่จะช่วยปกป้องบัญชีผู้ใช้ Facebook ของคุณแทนการใช้รหัสผ่านเพียงอย่างเดียว เมื่อคุณตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น คุณจะต้องป้อนรหัสรักษาความปลอดภัยพิเศษ หรือยืนยันการเข้าสู่ระบบของคุณทุกครั้ง ที่มีคนพยายามเข้าถึงบัญชีผู้ใช้ Facebook ของคุณ จาก COMPUTER หรืออุปกรณ์ มือถือเครื่องใหม่ที่เราไม่รู้จัก และคุณสามารถรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคนพยายามเข้าสู่ระบบจาก COMPUTER ที่เราไม่รู้จักได้อีกด้วย วิธีการเปิดหรือจัดการ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น 1. ไปที่การตั้งค่ารักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบโดยคลิกที่ Drop Down คือเครื่องหมายสามเหลี่ยมชี้ลงเขาเรียกว่า Drop Down ในมุมบนขวาของ Facebook แล้วคลิกการตั้งค่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ 2. เลื่อนลงไปที่ใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น แล้วคลิกแก้ไข 3. เลือกวิธีการยืนยันตัวตนที่คุณต้องการเพิ่มและปฏิบัติตามคำแนะนำบนหน้าจอ 4. คลิกเปิดใช้งานหลังจากที่คุณเลือกและเปิดวิธีการยืนยันตัวตนแล้ว ในขณะที่เข้าสู่ระบบบัญชีผู้ใช้ Facebook จาก COMPUTER หรืออุปกรณ์มือถือที่ไม่รู้จักคุณสามารถใช้วิธีการยืนยันตัวตนได้มากมายดังนี้ รหัส ข้อความ SMS จากโทรศัพท์มือถือของคุณ รหัสความปลอดภัยจากตัวสร้างรหัส ตัวสร้างรหัสก็คือ อยากรู้ก็คลิกเข้าไปอ่านครับ ก็คือรหัสที่ ไว้ใช้ในยามที่โทรศัพท์มือถือของเราไม่สามารถใช้ได้นั่นเอง คือไม่มีสัญญาณนะครับ ก็สามารถเอารหัสมาใช้ได้ การแตะที่คีย์รักษาความปลอดภัยบนอุปกรณ์ที่สามารถทำงานร่วมกันได้ รหัสความปลอดภัยจากแอปภายนอก การอนุมัติเข้าสู่ระบบของคุณจากอุปกรณ์ที่เราได้จดจำไว้แล้ว การใช้หนึ่ง ในรหัสกู้คืนที่พิมพ์ไว้ของคุณ โปรดทราบว่าคุณสามารถใช้วิธีการยืนยันตัวตน กี่วิธีก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องเปิดรหัสข้อความ SMS ไว้ หรืออย่างน้อยที่สุดต้องเปิดไว้ทั้งคีย์ความปลอดภัยและตัวสร้างรหัส แหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่นๆ หากคุณไม่ได้บันทึก COMPUTER หรืออุปกรณ์มือถือที่คุณใช้งานไว้ ระบบจะขอให้คุณทำการบันทึก เมื่อเปิดการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น เพื่อช่วยให้คุณไม่จำเป็นต้องป้อนรหัสความปลอดภัยเมื่อคุณเข้าสู่ระบบอีกครั้ง อย่าคลิกบันทึกเบราว์เซอร์นี้ หากคุณใช้ COMPUTER สาธารณะซึ่งบุคคลอื่นสามารถเข้าใช้งานได้ เช่น COMPUTER ในห้องสมุด เราจะต้องจดจำข้อมูล COMPUTER และเบราว์เซอร์ของคุณได้ เพื่อ ให้รู้จักข้อมูลนั้น เมื่อคุณเข้าสู่ระบบครั้งต่อไป ทั้งนี้คุณสมบัติเบราว์เซอร์บางอย่างอาจบล็อกการอนุมัติการเข้าสู่ระบบ หากเปิดใช้การเรียกดูส่วนตัวหรือตั้งค่าเบราว์เซอร์เพื่อล้างประวัติ การเข้าชมเว็บทุกครั้งที่ปิดเบราว์เซอร์ คุณอาจต้องป้อนรหัสทุกครั้งที่เข้าสู่ระบบ เรียนรู้เพิ่มเติมคลิกไปอ่านก็ได้ครับ จากนั้นคลิกย้อนกลับ คีย์รักษาความปลอดภัย ใช้คีย์รักษาความปลอดภัยแบบ Universal 2ND Factor วงเล็บ U2F เพื่อเข้าสู่ระบบผ่าน USB หรือ NFC ตัวสร้างรหัสตั้งค่าคุณสามารถใช้ตัวสร้างรหัสในแอป Facebook บนมือถือเพื่อตั้งรหัสใหม่ หรือสร้างรหัสสำหรับเข้าสู่ระบบได้ ตั้งค่าแอปบุคคลที่ 3 เพื่อสร้างรหัส รหัสกู้คืน รหัสการกู้คืน รับรหัส ใช้รหัสเหล่านี้สำหรับกรณีที่คุณไม่มีโทรศัพท์ติดตัว เช่น เมื่อคุณกำลังเดินทาง คลิกรับรหัส โปรดป้อนรหัสผ่านของคุณอีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของคุณ คุณต้องป้อนรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อดำเนินการต่อ พิมพ์รหัสผ่านของเราเสร็จแล้วก็คลิกส่ง รหัสกู้คืนของคุณใช้รหัสกู้คืนเหล่านี้เพื่อกลับเข้าสู่ระบบถ้าคุณไม่มีโทรศัพท์อยู่กับตัวเช่นขณะที่คุณเดินทาง คุณยังคงมี10รหัส ที่สามารถใช้งานได้ พิมพ์รหัสแล้วเก็บไว้ในที่ปลอดภัย แล้วใช้รหัสเหล่านี้เมื่อต้องใช้ รหัสเข้าสู่ระบบในการเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็ทำการ Copy รหัสไปเลยครับ เก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ เพื่อเวลา โทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้เราก็สามารถใช้รหัสในการเข้าสู่ระบบได้ครับ คุณสามารถรับรหัสใหม่หากคุณมีรหัสเหลือน้อยเพียงจำไว้ว่ารหัสชุดใหม่ล่าสุดเท่านั้น ที่จะใช้งานได้ จากนั้นผมก็คลิกรับรหัสใหม่ครับ รหัสกู้คืนสังเกตเปลี่ยนไปแล้วนะครับ รหัสตัวหลังนี่จะใช้ได้นะครับหมายความว่าที่เรา ของเก่านั้นจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง Copy ของใหม่มา ใช้โทรศัพท์ของคุณเป็นการรักษาความปลอดภัยอีกระดับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้าสู่ระบบบัญชีของ ผู้ใช้ของคุณ ลองปิดใช้งานดีครับ ลองเพิ่มโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์เราจะต้องป้อนให้เต็มๆของเราไปเลยนะครับ คลิกดำเนินการต่อครับ จากนั้นก็ป้อนรหัสที่ได้จาก การส่ง SMS มาเข้าที่มือถือนะครับ คลิกรหัสล่าสุดนะครับพิมพ์จากรหัสล่าสุดนะครับจากนั้นคลิกยืนยันครับ ขอบคุณที่ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณคุณยังสามารถเปิดการแจ้งเตือนทางข้อความ SMS รับข้อความ SMS เกี่ยวกับข้อความใหม่โพสต์ในไทม์ไลน์ของคุณและสิ่งอื่นที่คุณต้องการรู้แชร์หมายเลขโทรศัพท์ของคุณกับ เพื่อน เคล็ดลับในการเปลี่ยนว่าใครจะสามารถค้นหาคุณโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ได้บ้างไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณ ผมจะคิดเฉพาะฉันนะครับ เปิดการแจ้งเตือนนะครับ คลิกเลยครับ ยืนยันหมายเลขแล้วนะครับ ขอบคุณที่ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณคุณยังสามารถเปิดการแจ้งเตือนทางข้อความ SMS รับข้อความ SMS เกี่ยวกับข้อความใหม่โพสต์ในไทม์ไลน์ของคุณและสิ่งอื่นๆที่คุณต้องการรู้ แชร์หมายเลขโทรศัพท์ของคุณกับเฉพาะฉันหมายความว่าไม่ให้ใครรู้ เคล็ดลับในการเปลี่ยนว่าใครจะสามารถค้นหาคุณโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ได้บ้างไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณ อันนี้เราก็ได้คลิกตรงนี้แล้วนะครับเปิดการแจ้งเตือนทางข้อความ SMS แล้วเรียบร้อยจากนั้นก็บันทึกการตั้งค่า อันนี้ก็เป็นการรับการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์นะครับ คลิกเปิดใช้งานดีครับ ไอ้คำนี้คืออะไรไม่ทราบนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ปัจจัยชั้นที่2ในการปิดการยืนยัน ตัวตนแบบ2ชั้นในช่วง7วันข้างหน้า หมายว่า7วันข้างหน้าไม่ใช้ ใช้แค่7วันนี้ เราจะใช้ตลอดเราก็คลิกออกไปครับ อันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกต้องหรือไม่นะครับก็ลองดูครับตรงนี้เพราะยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แล้วอีก7วันข้างหน้า ก็ลองดูนะครับว่า ลองไปเข้าจากคอมเครื่องอื่นดูนะครับว่าเขาจะส่งรหัสหรือไม่นะครับ เพื่อพิสูจน์คำนี้ของเขานะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะเราต้องการแบบ2ชั้นตลอด แต่ในเครื่องที่เราเล่นอยู่ประจำเขาจะจำว่าเครื่องนี้เขาจะไม่ใช้นะครับนอกจากเราจะไปเข้าสู่ระบบด้วยเครื่องอื่น เขาจึงจะส่ง SMS นะครับ และเมื่อเรากลับมาใช้เครื่องเดิม เขาก็จะส่ง SMS อีกครั้ง คือเขาจะเอาเครื่องล่าสุดเป็นตัวจำนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างนี้หรือไม่เพราะก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกันก็ต้องลองดูก่อนนะครับแต่เท่าที่เคยใช้มากับระบบอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ Facebook เขาก็จะใช้อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเราเข้าเครื่องอื่นเขาก็จะส่ง SMS และเมื่อเรากลับมาใช้เครื่องเดิมเขาก็จะส่ง SMS คือก็จะจำเครื่องสุดท้ายเป็นเครื่องที่ไม่ต้องส่ง SMS ครับ แต่ใน Facebook ไม่รู้ต้องลองกันก่อนครับ จากนั้นผมก็จะเปิดใช้งานครับ โปรดป้อนรหัสผ่านของคุณอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของคุณคุณต้องป้อนรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อดำเนินการต่อ จากนั้นผมก็จะป้อนรหัสของผมนะครับ จากนั้นคลิกส่งครับ การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นเปิดอยู่ตอนนี้คุณต้องใช้รหัสหรือคีย์รักษาความปลอดภัยในการเข้าสู่ระบบ อุปกรณ์ที่ไม่รู้จักถ้าเขาไม่รู้จักอุปกรณ์นั้นเขาก็จะส่ง SMS นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราแต่ถ้าเราเล่นตัวไหนแล้วล่าสุดตัวนั้นก็จะคือตัวจำของเขา อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ระบบเหมือน เจ้าอื่นหรือไม่นะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะเหมือนกันอันนี้ก็ต้องลองดูกันเอาเองนะครับเพราะผมก็เพิ่งจะใช้เหมือนกัน จากนั้นก็คลิกปิดไปครับ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยครับ การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นเปิดอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราเปิดแล้วแน่นอนครับเพราะเขาใช้คำว่าเปิดอยู่แล้วนะครับถ้าจะปิดก็คลิกปิดตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เท่ากับเปิดแล้วนะครับถ้าเราไม่อยากใช้ก็ปิดตรงนี้ครับ การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนั้นดีครับ เมื่อใครเขารู้รหัสเราเขาก็จะไม่สามารถไปเข้า ได้ในคอมเครื่องอื่น เพราะว่าจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเขาจะต้องมีรหัสที่ส่งมาทางโทรศัพท์ที่เราระบุไว้ เป็น SMS และรหัสนั้น เราก็จะต้อง กรอกลงไปด้วย ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะไม่สามารถเปิดได้อันนี้ก็คือความปลอดภัยสูงสุดที่จะรักษา บัญชี Facebook ของเราไม่ให้โดนแฮกเกอร์เข้ามาครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ